หาตัวเองใน EP ที่ 3 นะคะ ใครที่เล่น EP 1 แล้วก็ EP 2 มาแล้ว เดี๋ยวเรามาต่อกันด้วย EP นี้เลย มันคือการที่จะพาเรานะคะ ไปสร้างธุรกิจจากโลกภายใน จากความรักความชอบ จากตัวตนของเรา จากจุดเด่นจากศักยภาพของเราจะทำให้เราสำเร็จแบบยั่งยืนแล้วก็แบบเสถียรค่ะ ใครที่ได้ภาพแล้วนะคะ ให้เราลองเล่นกับภาพนั้น ว่าถ้าเราได้กลายเป็นผู้เชี่ยวชาญในจุดเด่นของเราตรงนี้ เราจะแก้ปัญหาให้ใครได้บ้าง ใครจะได้รับประโยชน์จากจุดเด่นของเราบ้าง เขาจะมีชีวิตที่ดีขึ้นขนาดไหน เขาจะมีความสุขขนาดไหน แล้วตัวเราเองอะค่ะ จะมีความสุขมากขนาดไหน เราจะทึ่งในตัวเอง เราจะว้าวในตัวเอง จะภาคภูมิใจในตัวเองขนาดไหน เราต้องการสัมผัสผู้คนบนจุดสูงสุดในชีวิตของเราอะเราต้องการอยู่จุดไหนของชีวิต ลองเล่นกับภาพนั้นนะคะ มันคือการใช้ NLP ที่เราสร้างภาพเป้าหมายของเราก่อนที่เราจะลงมือทำสร้างความรู้สึกไปก่อน เวลาที่เราได้ลงมือทำมันจะเป็นการลงมือทำผ่านศักยภาพสูงสุดของเราค่ะ น้องๆเคยได้ยินไหมคะว่าทำงานเหมือนไม่ได้ทำเราจะไม่ได้รู้สึกว่าเราทำงาน มันคือการที่เราไม่ได้รู้สึกว่าวันนี้วันจันทร์อีกแล้วหรอ <laughs> พี่มิ้มก็เคยเป็นนะคะ เมื่อไหร่จะเลิกงานสักที เมื่อไหร่จะได้หยุดสักที เราจะไม่ได้มีความรู้สึกนั้นค่ะ เพราะมันเป็นสิ่งที่เรารัก มันเป็นสิ่งที่เราชอบ มันเป็นจุดเด่นคุณลักษณะเด่นของเรา เราแทบจะไม่ได้ต้องลงมือทำอะไรเยอะ เพราะเรารู้สึกชิลกับมัน บางคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมแกทำได้ มันดูยากจังเลย แต่เรารู้สึกว่าเราง่าย เรารู้สึกชิลกับสิ่งนี้มากเลย มันง่ายสำหรับเรา และทุกคนมีสิ่งนี้หมดนะคะ เพราะแต่ละคนเนี่ยจะมีไม่เหมือนกัน เราลองเล่นกับภาพนั้นนะคะ อย่ามีข้อจำกัดให้กับจินตนาการของตัวเองนะ เดี๋ยวเราจะมาต่อใน EP หน้านะคะ ติดตามกันไว้นะ